โอเค มาแล้วนะ สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับรายการ Panzer Tank WW2 TH T นะ TS Studio เอ้ย TH Studio นะ วันนี้เราก็จะมาตะลึงครับกับ sub ยอด sub นะครับ ตอนนั้นเท่าไหร่นะที่ ตอนนั้นที่ล่าสุดประมาณ 400 ประมาณ 400 450 sub มา แล้วก็พอตอนนี้มาเฮ้ย ตกใจทำไมถึงมันขึ้นแบบรวดเร็วจังปุ๊บขึ้นเร็วเลย เพราะช่วงนั้นคือว่ายังไง ช่วงนั้น ติดสอบอ่านหนังสือสอบก็เลยไม่ได้โพสต์คลิปอะไรแบบนั้นน่ะแบบพวกแบบเป็นสงครามอะไรก็แบบอ่านแต่หนังสือ พอมาดูทีฮะ500 sub โอเค พอ500 sub กะว่าจะทำคลิปนะ คลิปแบบ อะไรนะวะ คลิปอะไรวะ คลิปฉลอง500 sub พอปุ๊บ เปิดอีกทีจากนั้นเป็นไข้เปิดทีปุ๊บ ผ่านไป3วันเปิดที ปุ๊บ554 sub เฮ้ย มันใช่เหรอวะ <laughs> มันใช่เหรอวะ แล้วก็พอ2วันที่แล้วนั้นเป็นไข้ปุ๊บ ก็ นึกไงเฮ้ยว่าไอ้2วันที่แล้วมันต้องมีอะไรแน่ๆเลย ก็เลยไปเปิดปฏิทิน ไปเปิดย้อนกลับดูเฮ้ยมันเป็นวันอับปางของเรือ Yamato ตอนนั้นแบบก็ลืมทำแบบคลิปแล้วนั่นแหละลืมทำคลิปเหมือนกับไว้อะไร ก็เลยทำไอ้คลิปนี้มาเนี่ย7 เมษายน Yamato ก็คือว่าเบื้องหลังการทำเนี่ยก็คือเดี๋ยวขอพูดก่อน ก็คือโอ้ฝนตก <laughs> ก็คือว่าขอพูดก่อนว่า เป็นคลิปแรกมั้งเป็นคลิปแรกเลยที่แบบ ภายในแค่กี่ชั่วโมงนะ ประมาณกี่ชั่วโมงนะที่ ถึง100ไลค์ถึง100วิวอ่ะ ประมาณเท่าไหร่นะประมาณ1ชั่วโมงมั้งเข้าไป100วิวเฮ้ยตกใจมากเป็นคลิปแรก แต่ว่า คลิปที่ผ่านมากว่าจะขึ้น100วิวได้คือแบบโอ้โหผ่านไป 3-4 วัน 5 วันบางครั้งก็1เดือน แต่นี้มาปุ๊บ1ชั่วโมงฮะ110วิวพอมาถึง วันนี้212วิวเฮ้ย อะไรวะเนี่ยงง แล้วก็ กลับมาคุยต่อว่าทำไมถึงตกใจเพราะว่าการทำคลิปนี้คือมันมีเบื้องหลังที่สุดหลอนมาก ก็คือว่านะตอนที่แบบจะทำคลิปนี้ได้นะนึกก่อนสคริปต์ยังไงสคริปต์อะไรอีกสคริปต์อีกแล้วก็การดำเนินเรื่องการเล่าแบบให้แบบมันซึ้งๆอะไรเนี้ย แล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยก็ตอนนั้นไม่สบายใช่ไหม2วันที่แล้วก็ไม่สบายคือว่าไม่สบายวันที่8กับ7 7กับ8แล้วก็9ปุ๊บเพิ่งมาฟื้นตัวแล้วก็เพิ่งมานึกได้ แล้วก็เสร็จแล้ว ก็มานึกได้เฮ้ยมันต้องมีอะไรแน่ๆเลยก็เลยไปเปิดดู เนี่ยก็เลยทำคลิปย้อนนี้9 เมษา เนี่ยแบบเป็น 9 เมษาแล้วก็เปิดย้อนไปเป็น 8 เมษา8 เมษาแล้วก็เป็น 7 เมษาแล้วก็แบบเหมือนกับเล่าแบบเหมือนกับเล่าเรื่องเลยเพราะว่าถ้าแบบเปิดมาปุ๊บ 7 เมษายนปุ๊บทุกคนจะงงกันว่าเฮ้ยอันนี้มัน 10 เมษายนแล้วนี่มันจะไปเกี่ยวอะไรกับเราแล้วก็เลย เปลี่ยนเป็นอันใหม่ก็คือ ย้อนเวลากลับไปแล้วก็ กลับมาตัดบทต่อก็คือว่าการทำคลิปนี้มันจะ ยากตรงที่ตัดต่อคลิปนี้ไฟดับ3ครั้ง ไฟดับ3ครั้ง3ครั้งเลยนะ3ครั้งตอนนั้นแต่ต่อครึ่งทางแล้ว ปุ๊บไฟดับปุ๊บ ใจร่วงกับตาตุ่ม พอปุ๊บแต่ยังดีนะโซนี่เวก็มันยัง save งานให้อยู่ ก็เลยเปิดทำไมปุ๊บ แต่ใกล้เสร็จแล้วปุ๊บครั้งที่2ปุ๊บดับอีก ทีนี้แหละโอ้โหมันเป็นอะไรที่แบบ โอ้โหสุดเป็นที่แบบสุดยอดมาก แล้วก็เสร็จแล้วครั้งที่3ตอนนั้นทำเสร็จแล้ว render เสร็จเรียบร้อยแล้ว render เสร็จเรียบร้อยปุ๊บเช็คดูทีฮะลืมใส่ intro แบบลืมใส่ intro เนี่ย intro Panzer อะไรเนี่ย เนี่ยใส่ปุ๊บ เอาไฟล์ที่ตัดต่อเสร็จปุ๊บมาใส่ปุ๊บเอา intro มาใส่ปุ๊บจะ render ไฟดับอีกปุ๊บ นั่นไง เสร็จแล้วยังไง เสร็จแล้วยังไงก็เลยเอามาเชื่อมกับคำนิยามกันว่า นี่ความคิดเห็นส่วนนี่คือความคิดเห็นส่วนตัวนะว่า Yamato มันมีอยู่3คำใช่ไหม Yamato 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 มันมีอยู่3คำซึ่งไฟดับ3ครั้ง แถมดับ ครั้งละ3 3 3 นาที3 3 3 Yamato ก็เป็น3 3คำไฟดับ3ครั้ง3นาทีเฮ้ย เป็นไปได้เหรอ เฮ้ยแบบตอนนี้ก็เสียวๆก็ไฟดับเหมือนกันเนี่ยฝนตกฟ้าร้องเนี่ย <laughs> โอเคก็ เรื่องที่จะพูดก็มีแค่นี้แหละสวัสดีครับที่ติดตาม เดี๋ยวก็ต้องพูดว่าขอบคุณครับดี ขอบคุณครับที่ติดตามสวัสดีครับ